สวัสดีครับ นี่ผม Jameindy นะครับ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Chainmonsters นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World นะครับสไตล์ Pokemon เลยท่านผู้ชมจะได้จับในส่วนของตัว monster ต่างๆ ต่อสู้กับเหล่า monster มากมายภายในโลก Open World นั่นเองท่านผู้ชมครับ โดยเกมนี้นะครับมีทั้งเวอร์ชัน Android iOS แล้วก็เวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับตัวเกมยังเป็นแค่เวอร์ชัน Early Access ที่อยู่ระหว่างพัฒนาเท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมจริงๆแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ กราฟิกยังไม่สามารถปรับได้ณขนาดนี้เนาะนี่ครับก็จะเป็น Open World แบบนี้กว้างๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่ วิธีการเล่นนะครับช่วงแรกแนะนำให้ดูภารกิจตรงนี้เนาะที่เป็นตัว quest นะครับเขาบอกว่า ให้ให้เราออกมาจากตรงนี้เนาะเราเกิดตรงนี้เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อน นี่ครับมันจะมีจุดสนทนาต่อไปเลยท่านผู้ชมครับก็น่าจะมีการแนะนำบางอย่างเนาะเวลาที่เราเดินออกมาแล้วนี่นี่ก็มี เอ็น พี ซี นะ แนะนำนู่นนี่นั่นเนาะตรงนี้เรากดคุยได้เลยท่านผู้ชมครับแต่ผมไม่ค่อยชอบที่มันมีบทสนทนาที่แบบกดรัวๆไม่ได้นะมันค่อนข้าง slow life นิดนึงต่อมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองเดินมาดูตรงนี้เนาะเห็นมันมีเหมือนจุด mark อะไรบางอย่างนะครับนี่ มันสังเกตยากอยู่นะสมมติว่ามันไม่มีแผนที่ครับเราต้องมาที่ เอ็น พี ซี ตรงนี้ก่อน อ่าพยายามดูคงดู quest นะครับอันนี้จะเป็นอ่า quest สอนการต่อสู้นะครับวิธีการเล่นนะครับก็ให้กดด้านขวามือตรงนี้ที่เป็นรูปดาบคู่เนาะแล้วก็จะมี skill ต่างๆให้เราเลือกนะครับตัวนี้มันจะอิงตามค่า stamina นะครับสำหรับตัวนี้เรามีสิบ stamina สิบเจ็ด stamina นะครับ stamina ก็จะเป็นหลอดสีฟ้าๆอันนี้ท่านผู้ชมครับอ่ะเราเลือกแล้วก็โยนการ์ดใส่ไปนะครับตัวละครเราก็จะโจมตีเนาะ โจมตีดิ อันนี้ turn เขาก่อนใช่ไหมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวทีนี้เราจะโจมตีบ้างแล้วท่านผู้ชมครับนี่ นี่ ไงล่ะโดนเข้าไปเดทแล้วทีนี้เราก็ต้องเลือกการ์ดโจมตีท่านผู้ชม เหมือนเดิมเนาะ อันที่สามมันยังแบบ cooldown อยู่เนาะเราเอาอันที่สองเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับเพราะว่าค่อนข้างแรง เรียบร้อยครับผมอันนี้เราก็เป็นฝ่ายชนะแล้วนะรูปแบบการเล่นก็เหมือนการเล่นเกมอ่า Pokemon ใช่ไหมการต่อสู้อะไรทำนองนี้นะครับผม เหมือนเลยนะเออได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มแล้วก็ในเกมนี้ก็เรียกว่า monster ต่างๆนั่นเองเนาะเราก็จะเป็น Pokemon เทรนเนอร์ <laughs> ใช่หรือเปล่า อ่ะอ่ะคุยคุยคุยไปก่อน โอเค เพิ่ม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  เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราดูว่าอ่าเราควรไปไหนต่อนะครับให้คุยกับ อยู่ไหนล่ะนี่นี่นี่คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับมันจะมีชื่อบอกอยู่นะ เฟิบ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  อ่ะคุยไปก่อน คือสังเกต quest ดีๆก็ได้ถ้าจะเล่นในช่วงแรกนะครับแต่เกมนี้ยังเป็นแค่เวอร์ชัน Early Access นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันอ่า Demo นั่นเองท่านผู้ชมครับ อ่า ใช่คุยกับตัวนี้หรือเปล่า ไปที่ฟาร์มเหรอโอเค อ่า คุยก่อนนะครับ กดคุยแล้วก็กดด้านขวาล่างนะครับ ถ้ากดออกแบบนี้มันจะเป็นการออกนะ ถ้า touch screen ที่หน้าจอนะครับ เราต้องคุยแบบเนี้ย เรื่อยๆ โอเคไป นี่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเขาจะให้เราไปคุยกับตัวละครไหนอีก นี่นี่มาที่เครื่องอตัวนี้นะครับ เป็น shop เนาะ อ่า shop ตัวนี้มันขายอะไรบ้าง ขายพวก item ต่างๆนี่ครับ item น่าใช้ในการจับมั้งจับมอนพวก monster ต่างๆนะครับ มีระดับ common กับ rare นะครับ common ประมาณ สิบห้า rare แปดสิบ นะครับ อ่า เอาสองลูกเหรอ เอาลูกเดียวก็พอมั้ง แล้วก็อันนี้นะผู้ชมครับหนึ่งลูก อันนี้ก็จะเป็นเหมือน candy เอาอย่างละลูกแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับ เราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพวก item ต่างๆด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ไอตัวนี้แล้วเนี่ย มันมีอีกอันนึงที่เป็น heal ใช่ไหม อ๋อ มีที่ heal แบบ Pokemon ด้วยท่านผู้ชมครับ โอเค เรามาคุยกับ เอ็น พี ซี ต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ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  เรียบร้อยนะครับ ทีนี้น่าจะสอนเราจับพวกเอ่อดิจิมอน ไม่ใช่ดิจิมอน <laughs> monster เออ ผมเล่นเกมแบบนี้แล้วชอบลืมชื่อเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ต่อมาเดี๋ยวลองสอนอ่าวิธีการจับในส่วนของตัว monster แล้วกันเนาะ เผื่อใครแบบจับไม่ปงไม่เป็นท่านผู้ชมครับ เราก็เดินหา monster ที่เราต้องการอย่างเช่นเอาตัวนี้ไม่เอาดีกว่า มันตัวซ้ำกับเราท่านผู้ชม เอามันเดินชนไปละ <laughs> โอ้ my god เราทำการยังไงก็ได้นะ ให้เลือดเขาลดนะ เหมือนเกม Pokemon แหละ จัดการให้เลือดเขาลดใกล้ๆจะหมดนะท่านผู้ชม เราดูนะ skill ไปครับ นี่ครับ จัด skill ไปสองกระบวนท่าก็น่าจะ น่าจะพอจับได้แล้วมั้ง skill ไปครับ โหลดสองลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่รอดูของเราท่านผู้ชมครับแต่ดูว่าเลือดจะลดเหลือเท่าไหร่ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไม่รู้จะจับได้หรือเปล่านะ วิธีการจับนะครับ มันจะมีตัว item อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้โยนไปท่านผู้ชมครับ โยนไปฟึบแบบนี้ท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นระดับที่สูงๆหน่อยอาจจะจับได้แบบน่าจะประมาณอ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบบเนี้ยผมก็จับตัวอ่า monster ของเราได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับ ตัว monster มันจะอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงไอคอนด้านซ้ายบนเนาะหรือกลางจอท่านผู้ชมครับเนี่ยก็จะมี monster แบบนี้ ของเราเนาะก็จะมีของเราเลเวลห้าแล้วก็มีเลเวลหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เก็บ monster ต่างๆเนาะก็ไปจับ Pokemon หรือว่า monster ต่างๆ ภายใน map ได้เลยท่านผู้ชมครับ เมนูต่างๆที่น่าสนใจกลางจอมีอะไรบ้างเมนูแรกก็ monster นะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นพวก item ต่างๆที่เราเก็บเนาะก็จะมีพวก อี เอ็กซ์ พี ในส่วนของตัวที่เอาไว้จับในส่วนของตัว monster นะครับเป็นระดับเนาะ rare common อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็จะมีพวก item เพิ่มเติมเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะมีพวกชุดพวกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับเกมมันยังไม่เสร็จนะ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็น quest นะครับภารกิจต่างๆพวก act ที่หนึ่ง act ที่สองหรือว่าอันนี้เป็นภารกิจเพิ่มเติมนะครับว่าให้เราไปหาใครที่ไหนอะไรยังไงนะครับเปิดดูตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ Story Daily Quest ก็ยังไม่ค่อยเปิดอะไรนะครับคือไม่มีอะไรเลยนะตอนนี้ อ่าส่วนอันกลางที่เป็นรูปคนนะครับก็จะเป็นตัวละครเราเนาะ ตรงนี้นะครับสามารถอ่าตั้งชื่อเราได้นะสมมติว่าอยากจะเปลี่ยนนะนี่ครับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็มีชื่อเราแล้วนะครับ ถัดมาอีกท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนอ่าคล้ายๆ achievement นะถ้าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับมันก็จะค่อยๆปลดเอ้ยปลดล็อกเนี่ยเสียงเป็นอะไร <laughs> ลิ้นพันกันเฉยส่วนอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่านะครับตั้งค่าตัวเกมนะตอนนี้ท่านผู้ชมครับยังไม่สามารถปรับอะไรได้เยอะนะมี control นะครับมี track speed เนาะปรับเป็น fast ได้เนาะบทสนทนาการพูดคุยนะครับมีจอยสติ๊กด้วยนะ อ่ากราฟิกปรับไม่ได้นะครับ audio นะครับผมปิดแค่เสียงเพลงไว้นะครับภาษาปรับไม่ได้บัญชีไม่สามารถผูกได้นะครับ คือณตอนนี้มันยังทำอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะคือแต่สามารถเล่นได้นะครับสามารถเล่นได้เนาะไปต่อสู้กับ ในส่วนของตัว monster นู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวเล่นดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ไปหา monster ต่อสู้นะครับเดี๋ยวผมไปทำการเขาเรียกอะไร heal monster เราดีกว่านะครับทุกผู้ชมครับวิธีการ heal ก็มาที่นี่เลย นี่นี่นี่มาที่ตัวแคปซูลเนาะ นี่ครับ มาตรงนี้เลย นี่ที่ shop เนาะ กดใช้นะครับแล้วก็มันจะมีคำสั่ง heal ตรงนี้ ทีนี้เราดูตัว monster ในกระเป๋าเรา นี่ครับเลือดเต็มทั้งสองตัวแล้วเนาะเวลาเราไปต่อสู้จะได้แบบสู้กันแบบ easy เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมครับ มันจะมีพวกกล่องแบบนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเก็บเนาะ เนี่ยมันจะมีพวก item ต่างๆให้เราเนาะ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ